ว้าว Oh my God. ว้าว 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 เฮ้ ว้าว เอ๊ะ วันนี้มีรถมารับด้วยนะทุกคน Oh my God. ช้าง mammoth เฮ้ย mammoth เฮ้ย นี่ mammoth Oh my God. เจ้า mammoth ขึ้นรถไปเลย เฮ้ย ขึ้นคันนี้ โอเค อีฮีโอ้ คราว คราว ว้าว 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 โอ้ โอ้ เฮ้ โอเค นี่ ว้าว โอเค ม้าลาย ฟรีบา ม้าลาย เฮ้ เอ็กซ์ ไก่ นี่ ว้าว เป็ด เจ้าเป็ดขึ้นคันนี้แล้วกัน โอเค มีไดโนเสาร์ด้วยทุกคน ว้าว ไดโนเสารัส ขึ้นคันไหนดี เต็มหมดแล้ว ลองขึ้นคันนี้ดูสิ จะไปได้หรือเปล่าพี่น้อง โอ้โห โอ้โห โอ้ เย้ โอ้ ไปได้หรือเปล่า โอเค let's go ไปเลย ว้าว ไปแล้ว โอ้โห ไปเป็นขบวนเลย ว้าว โอเค บายบาย